สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลในค่ำคืนนี้ จะมีคู่ไหนน่าสนใจบ้าง และช่องไหนจะทำการถ่ายทอดสดไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ เรามาเริ่มกันที่โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษครับ ค่ำคืนนี้ก็จะมีลงฟาดแข่งกัน สาม คู่ โดยในช่วงเวลา ยี่สิบ นาฬิกาครับ จะลงเตะพร้อมกัน สอง คู่ เอเวอร์ตันครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของจ่าฝูงแมนเชสเตอร์ซิตี้ คู่นี้ถ่ายทอดสดทาง True Premier Football เอช ดี หนึ่ง และเบรนท์ฟอร์ดครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ด คู่นี้ถ่ายทอดสดทาง True Premier Football เอช ดี สาม และอีกหนึ่งคู่ครับเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบ นาที อาร์เซนอลจะเปิดเอมิเรตส์สเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน คู่นี้ถ่ายทอดสดทาง True Premier Football เอช ดี หนึ่ง ต่อกันเลยครับที่โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลบุนเดสลีกาของเยอรมัน ค่ำคืนนี้ก็จะมีลงเตะกัน สอง คู่ เริ่มที่เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบ นาที ม้าขาวสตุตการ์ดครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไบเออร์เลเวอร์คูเซน และอีกหนึ่งคู่ครับเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบ นาที อาร์เบไลป์ซิกจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวเดอร์เบเมน มาดูโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาของอิตาลีกันบ้างครับ โดยค่ำคืนนี้นั้นจะลงเตะกันทั้งหมด ห้า คู่ เริ่มที่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบ นาที เฮลาสเวโรนาจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโตริโน คู่นี้ถ่ายทอดสดทาง beIN Sports หนึ่ง และในช่วงเวลา ยี่สิบ นาฬิกาครับจะลงเตะพร้อมกันอีก สอง คู่ เริ่มที่มอนซาจะเปิดบ้านพบกับทีมแชมป์อย่างนาโปลี และฟิออเรนติน่าจะเปิดบ้านพบกับอูดิเนเซ่ คู่นี้ถ่ายทอดสดทาง True Premier Football เอช ดี สี่ และในช่วงเวลา ยี่สิบสาม นาฬิกาครับ โบโลญญาจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโรม่า คู่นี้ถ่ายทอดสดทาง beIN Sports หนึ่ง ปิดท้ายกันที่คู่ดึกครับ เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาที ยูเวนตุสจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเครโมเนเซ่ คู่นี้ถ่ายทอดสดทาง beIN Sports หนึ่ง มาต่อกันเลยครับที่โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลลาลิก้าลีกของสเปนครับ ค่ำคืนนี้ก็จะมีลงเตะกัน สี่ คู่ สี่ เวลา เริ่มที่เวลา สิบเก้า นาฬิกา เซลตาบิโกจะเปิดบ้านพบกับบาเลนเซีย เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้า นาที เอลเช่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอตเลติโกมาดริด เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบ นาที เรอัลมาดริดจะเปิดบ้านพบกับเซบียา และในช่วงเวลาตีสองครับ เอสปันยอลจะเปิดบ้านพบกับจ่าฝูงอย่างบาร์เซโลนา โดยทั้งสี่คู่จะถ่ายทอดสดทาง beIN Sports สาม ข้ามมาที่โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลลีกเอิงของฝรั่งเศสกันบ้างครับ โดยค่ำคืนนี้จะลงเตะกันถึง เจ็ด คู่ ไล่เรียงกันไปเลยครับ เริ่มที่เวลา สิบแปดนาฬิกาเกลงมองฟุตครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโอลิมปิกลียง คู่นี้ถ่ายทอดสดทาง True Premier Football เอช ดี ห้า และในช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาครับจะลงเตะพร้อมกันอีก สี่ คู่ เริ่มที่แลนส์ครับจะเปิดบ้านพบกับทรัว ตูลูสจะเปิดบ้านพบกับน็องต์ มองปริเยจะพบกับลอริยอง และแบลสครับจะเปิดบ้านพบกับโอแซ ต่อกันที่ช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้านาทีโมนาโกจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของลิว คู่นี้ถ่ายทอดสดทาง True Premier Football เอช ดี ห้า ปิดท้ายกันที่คู่ดึกครับ เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาที โอลิมปิกมาร์เซยจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอองเช่ คู่นี้ถ่ายทอดสดทาง True Premier Football เอช ดี ห้า มาดูโปรแกรมฟุตบอลเอเรอดิวิซีลีกของประเทศเนเธอร์แลนด์กันบ้างครับ คืนนี้ก็จะมีลงเตะกัน ห้า คู่ เริ่มที่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีครับ วิเทสจะเปิดบ้านพบกับแคมบู เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีโครนิงเกนจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเฟเยนูร์ดครับจะเปิดบ้านพบกับโกเฮดอีเกิล และในช่วงเวลาตีหนึ่งครับจะลงเตะพร้อมกันอีกสองคู่ เริ่มที่ พี เอส วี ไฮโฮเฟนจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโฟร์ตูน่าซิสตาร์และปิดท้ายกันด้วยเอแซดอักมาครับจะเปิดบ้านพบกับเอเมน ต่อกันด้วยโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษครับนัดเพลย์ออฟเพื่อหาทีมที่จะเลื่อนชั้นขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้า โดยเป็นรอบรองชนะเลิศนัดแรกครับ คืนนี้ก็จะลงทำการแข่งขันกันอีกหนึ่งคู่โคเวนทรีครับจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของมิดเดิลสโบรคู่นี้เริ่มคิกออฟเวลา สิบแปดนาฬิกา เรามาปิดท้ายกันที่โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลเจลีกวันของประเทศญี่ปุ่นครับ วันนี้ก็จะมีลงทำการแข่งขันกัน ห้า คู่ โดยในช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจะลงเตะพร้อมกันถึง สี่ คู่ เริ่มที่คาชิมะแอนสเลอร์ครับจะเปิดบ้านพบกับนาโกย่าแกรมปัส คู่นี้ถ่ายทอดสดทาง YouTube สยามสปอร์ต อาบิเด็กนิงาตะจะพบกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอส อาวิสปาฟุกุโอกะจะพบกับซากันโตสุ และเกียวโตเซงกาครับจะพบกับเซเรโซโอซาก้า ปิดท้ายกันที่ช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาครับอุระวะเรดไดมอนด์จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกัมบะโอซาก้า คู่นี้ถ่ายทอดสดทาง YouTube สยามสปอร์ต และนี่ก็เป็นโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลที่น่าสนใจที่นำมาฝากทุกท่านในวันนี้ครับ
หากท่านผู้ชมดูแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากท่านผู้ชม กดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ